สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้สิไปยายขี้ไก่ โอ้ยโอ้ย เปื่อนเปื่อน ตอนนี้กำลังสิไปยายขี้ไก่เนาะค่ะตื่นลุกเฮ็ดงาน เอียงเอียง โอ้เอียง เอื้อยหนูเองค่ะเอื้อยหนูเอง นี่ค่ะผลงานที่ที่เฮามาปลูกมือนั่นนะค่ะนี่ค่ะผลงานกำลังแตกยอดค่ะกำลังแตกยอด สวัสดีค่ะทุกคน ยังไง ปอนุ่นค่ะปอนุ่น ใช่ล่ะ ไปยายอีกไกลค่ะไปยายอีกไกล เฮาสิไปหน้าทงพอเฮา ฝนตกบ่อยหลายตกอยู่ค่ะมื้อคืนมื้อมื้อมื้อวันเสาร์อัน แต่เด็กตกอยู่ค่ะ ให้มันเขาเจ้าค่ะให้มันเขาเจ้า เมืองคู่มันค่ะแบบ ยาวค่ะค่ะ ให้มันให้มันให้มันไผพอพญาค่าบ่ นี่ให้มันพญาค่าด้วยค่ะให้มันพญาค่า ให้มันพญาค่านี่ก็ของพญาค่าค่ะสวนยางเรากับให้มันเรา อันนั้นเป็นของ พ่อมั่งบ่พ่อ นะอันนั้นของพ่อมั่งค่ะทัดไปก็อีกเป็นของนาแจมค่ะ นี่ของพ่อนาค่ะ ของของน้องโทมัสค่ะ นี่สวนสวนยางของน้องโทมัสค่ะ นี่ค่ะของพ่อมั่งเวียนหัวเนี่ยเด้อค่ะนี่ นี่ยังมันปลูกค่ะยังมันปลูก นี่ของนาแจมนาแจมปลูกวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ งามไหม อันนี้เป็นอันนี้เป็นของนาแจมค่ะนี่ปลูกปลูกวันเสาร์ ทุกคนหนูมีหยังสิสารภาพ หนูยังมันล้างหน้าอยู่ <laughs> หนูไม่ได้ล้างหน้า พอนตื่นขึ้นมาเอาเอาเอาวินเนอร์กินข้าวแล้วค่ะวินเนอร์กินข้าวอาบน้ำ เอาวินเนอร์กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ แล้วก็นี่ค่ะกินข้าวเจ้าของเองเลยค่ะแต่ยังมันล้างหน้าเลยค่ะ พอพอ อย่าว่าส่วนหรอกค่ะ หนูไปลงรับปากว่าเมื่อวานนั่นมันเขาสิแบ่งหน้าที่กันนะคะไผสิไปไสไผสิไปไส มานั่นหนูลงรับปากว่าหนูนึกว่าแล้วสิมายายขี้ไก่ยังมือแรงหนูก็เลยรับปากว่าหนูสิมาน้ำพอเอาไปเอามาแล้วบอกว่าต้องไปยายขี้ไก่แล้วหนูก็เลยแบบบ่ได้อาบน้ำเฟิร์นเฟิร์น โอ้ยจ้างมาเว้ยจ้างมาจ้างมา จ้างมา ยายขี้ไก่ก่อนเดี๋ยวมาซอย ไปยายขี้ไก่ก่อนเดี๋ยวมาซอย วันเท่าไรวันเท่าไร ได้ได้ยายขี้ไก่ก่อน อันนั้นเนาะค่ะเนาะอากับอาเป๊กับเอาลั่นเนาะค่ะอากับเอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปย้ายขี้ไก่ก่อนเนาะค่ะจังมารับจังแล้ว เอาบุริตัวด้วยนี่นุ่นบุทันหลังหน้าหลังตาอยู่แต่ว่ากินข้าวแล้วได้ค่ะบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าน้ำยังมันได้กินแต่ว่า ซื้อใหม่ นี่ค่ะหนูลงรับปากแล้ว โบนาเลยหนู รับปากพิษชีวิตเปลี่ยนเลย แต่ว่ายังใส่สุดนอน ใส่สุดนอนอยู่ด้วยค่ะใส่สุดนอนอยู่ หนูใส่สุดนอนอยู่พ่อแล้วบอกหนูเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ อันรองเท้าคนละข้างเนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้เบิ่งรองเท้า มุนกล่องยังไงล่ะ นี่ข้างหนึ่งนี่ข้างหนึ่งเนาะค่ะรองเท้า คักบ่ละบาทนะ หนาวท่านละลังครับ แหวงเปิงบ่ทันได้ท่าอีหยังอยู่อุ้ยบักแก้ว พ่อบักแก้ว อุ้ยบักแก้วทุกคนทุกคนบักแก้วค่ะบักแก้วบักแก้วของ อ่าบักคอแลนค่ะ แล้วก็บักไฟค่ะบักไฟเดี๋ยวมาโซโอ้ยเอายังเนาะ โอ้พอมองมอง อันดินดินปูให้บ่ อ๋อ เดี๋ยวเฮามาเดี๋ยวเฮาไปเสียบมันซอยเราเนาะค่ะเฮาเฮาก็สิมาลักบักไฟเราเอ้ยบักบักแง้วเราเนาะบักไฟเราเอาเดี๋ยวไปยายกี่ไก่ก็เอ้ยบักม่วงบักม่วงบักม่วงหน้าหนูก็มีค่ะต้องบอกม่วงไข่กับบักม่วงมันของของอาหนูเองค่ะ ของอาเปแม่แม่แม่น้องแป้งมันที่ค่ะแม่น้องแป้งน้องแป้งเกษราพรนะคะเขาป่าอาจสิบ่ค่อยมีขืนนี่นะคะอยู่ในป่าค่ะนี่เป็นภาษาเก่าเนาะค่ะภาษาเก่าตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์พุ่นละค่ะตั้งแต่แม่หนูเป็นเด็กน้อยพุ่นนั่งออกอยู่หนาวได้ในลางได้ทุกคนเกิบนี่บ่แม่นว่าหลงเลยค่ะมันเป็นครูของมันอยู่แล้วนี่ค่ะเพราะว่าข้างหนึงหมากัดข้างหนึงมันเสียเนาะค่ะก็เลยบานแม่ก็เลยเอามาประยุกต์มาใส่น้ำกันก็เลยใส่เนาะค่ะหนูบ่มีเกิบ
Okay.
แดดแห้งได้อีหล่ะแม่นค่ะแดดแดดนะน้ำยังมันอาบน้ำท่านล่างกินข้าวเรียบร้อยหนูนี่ล่ะค่ะบ่น่ารับปากก่อนหนูเลยเพราะบัดหนูว่าหนูว่าบ่ไปเด้บัดนั้นหนูว่าบ่ไปเด้หนูว่าน่ะแม่หนูเราปล่อยเอาแล้วว่าผู้ใดรับปาก <laughs> ไม่น่ารับปากเลยรักก็ไม่สาวเราไปนำบ่ข้ามาไม่ไล่ขนาดค่ะทุกคนนี่เป็นเทียงเก่าคือไฟไหม้เนาะค่ะเทียงเก่าย่าหนูหนูเคยมานอนอยู่นี่ย่าหนูนี่บ่แม่นอันนี้ได้ค่ะบ่แม่นย่าย่าของย่าของบ่แม่นย่าของผัวหนูเด้อค่ะเป็นย่าของผัวแม่หนูนี่เป็นแม่ของพ่อหนูนี่ค่ะนี่ก็ที่อันดินดินของเกศลาพรอยู่แต่เช้าน้องหนูว่าอุ้ยทุกคนมันสิมีน้ำเนาะค่ะมันต้องข้ามน้ำเดี๋ยวเลยค่ะเฮาสิมาเฮ็ดเรือดำน้ำกันสิโดยการขับแต๊กๆข้ามเนาะเอากระติกน้ำจากอยู่ข้างหลังตูดเข้ามาจังน่ะแม่นกระติกน้ำตัวนี้บ่พอหรือบ่แม่นตัวมันมันเหี่ยแล้วบ่จักแบนบอริสแดก็กูเป็นมาหมดแล้วคนงอคนสวคนบ่ถือคักคนถือกินถือเกลือถือไปมีน้ำตาคือไปปึกคือหมากูเป็นมาเบิดแล้วสิฝื อีกสิงออีก คนละคนละแก้วด้วยค่ะคุณพ่อหนูแก้วสีส้มโอ้ย ต้นไผ่กับต้นไผ่ แก้วพ่อหนูสีส้มของหนูสีฟ้า สิ สิงออีกสิเป็นหยัง ฟ้องหัวไผ่ ฮะ ทางนั้นเขาเจาะบาดาลใส่บ่จ้ะ เอ่อ แม่นค่ะเจาะบาดาล ค่ายเที่ยงยาอีหลา ยัง เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวพามาขุดขุดอันนั้นแมงกินูนเนาะค่ะแมงกินูนแล้วก็ดอกกระเจียวเนาะค่ะ ให้ไกลเวลาเก้ค่ะไกลสิฮอดเรา ให้ให้นี่เป็นให้ที่ว่าปู่ก่อนอ่า สิ้นพระชนม์เนาะค่ะก่อนเสียชีวิตเนาะค่ะ <laughs> พ่อหนูค่ะพ่อหนู <laughs> ก่อนเสียชีวิตปู่ได้แบ่ง ที่ดินให้เนาะค่ะเนาะมันเป็นที่ดินเหลือเนาะค่ะเนาะหรือว่าที่ดินเหลือ <laughs> ให้จักไรก็ รู้ป่ะ อย่ามาเว้า <laughs> โอ้ นี่ค่ะก็เป็นอยู่นี่เนาะค่ะน้อยหนึ่งเนาะค่ะน้อยหนึ่ง เซเปอร์อีก กินข้าวยังค่ะลูกกินและค่ะแม่แต่ยังมันอาบน้ำเนาะค่ะนางบ่ทันล้างตอนแรกใส่สุดนอนอยู่นะคะพ่อพอ กับแม่หนูบังคับปุ๊บ เสื้อเอามาแต่ใส่หนูดึงเอามาเบิดสุอยางเลยเกิบนี่ก็เกือมฮะ โอ้ยพ่อบอกว่าแถวป่านี่แม่นเบิดค่ะ นี่นี่ค่ะมองนี้นี่แม่นเบิดค่ะนี่แม่นเบิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมองนี้ก็แม่นค่ะเดี๋ยวตรงไปยายกี่ไก่แล้วค่ะ ไผสิจ้างงานหยังเนาะค่ะตอนนี้อ่าโควิดเนาะค่ะก็มาร้องเพลงบ่ได้เนาะค่ะแต่ว่าไผสิจ้างงานหยังปลูกมันนี่ได้เบิดค่ะ สิปืนอีกสิงออีก สิปืน หมวกหนูเองนี่ค่ะหมวกหนูเอง เรามาดังดังเธอให้คุณมามาไปคืนคุณที่ใจมากมาฮักกัน เอ้ยโทรศัพท์หนูจอแตก ร้อนโบราณร้อนค่ะร้อนร้อน นี่ค่ะยายกี่ไก่ นี่ให้ ให้น้อยๆค่ะให้น้อยๆเพราะว่า พ่อเพิ่น บ่เฮ็ดหลายเนาะ พ่อสิเอา พ่อสิย้ายจังใด เอาใส่แตกๆบ่ ฮะ บ่ หนูจับขี้ไก่บ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าคันคายเนาะ เดี๋ยวนางสิแกะกระสอบให้ ยังพอสิเอาขึ้นรถแตกๆบ่ โจกสีส้มเปื้อนเนาะค่ะเป็นหยัง สิปึก อืมเพิ่นว่าอีหลาคือบ่เปิดรับดาวสิได้ส่งเป็นกำลังใจให้เพิ่นว่าเนาะค่ะ อ่า มันเปิดบ่จั่งใดเนาะก็หนูเฮ็ดบ่เป็น เนี่ยก็สิเป็นกระสอบขี้ไก่เนาะค่ะเนาะ เอ๊ะเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่หนูคือบ่เห็นเห็นหุ่ง อะ นี่ <laughs> สอบขี้ไก่สวัสดีเพิ่นแหน่ สอบขี้ไก่เนาะ เออ เดี๋ยว อาจสิเฮ็ดแบบ อาจสิวิ่งหัวแหน่เด้อค่ะเพราะว่าแกะกระสอบให้พ่อเนาะค่ะ แกะกระสอบ บ่ใส่ถุงมือเนาะ มันหนูจับมันก็คันคาย พ่อพ่อบ่ให้จับเนาะค่ะพ่อสิเป็นคนย้ายเอง เป็นคนแกะกระสอบ ขี้ไก่เหม็นไหมล่ะเอ้า เหม็นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเกิดเป็นลูกชาวนา เหม็นเราก็บ่ได้เอามันมาดมเนาะขี้ไก่